ที่กรุงปารีสในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ พระนางมารีได้ประจักษ์มาแก่ซิสเตอร์ท่านหนึ่งและได้มอบแบบของเหรียญไว้กับเธอ พระนางสัญญาว่าใครก็ตามที่ห้อยเหรียญนี้จะได้รับพระหฤทัยพิเศษมากมาย จากนั้นมาประชาชนหลายล้านคนทั่วโลกจึงได้ห้อยเหรียญนี้ และเรื่องราวมหัศจรรย์ต่างๆมากมายก็ได้เกิดขึ้นโดยอาศัยเหรียญนี้ ซิสเตอร์ท่านนั้นได้รับการประจักษ์จากพระนางมารีคือซิสเตอร์คัทเธอรินลาบูเร และเหรียญนั้นก็คือเหรียญแม่พระอัศจรรย์นั่นเอง เหรียญแม่พระอัศจรรย์ คาทเธอรินเกิดที่เมืองเบอร์กันดีอันเป็นเมืองที่สงบสุขในชนบทแห่งหนึ่งของประเทศฝรั่งเศส ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งชื่อว่าแฟงแลมูจิเอซึ่งอยู่ห่างจากกรุงปารีสไปทางตอนใต้ประมาณสองร้อยไมล์ หมู่บ้านแห่งนี้ยังคงรักษาสภาพเหมือนตอนที่คาทเธอรินยังมีชีวิตอยู่ มีผู้คนอาศัยอยู่สองร้อยคนในหมู่บ้านมีบ้านแบบฝรั่งเศสเหมือนในชนบททั่วไป และบ้านที่อยู่ในสภาพดีหลังหนึ่งก็คือบ้านของครอบครัวลาบูเร และที่นี่เองที่คาทเธอรินได้ถือกำเนิดมาเมื่อวันที่สองพฤษภาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหก ในห้องนั่งเล่นเรายังคงเห็นโต๊ะที่ครอบครัวลาบูเรเคยใช้รับประทานอาหาร รูปของบิดามารดาตั้งอยู่เหนือเตาผิงไฟด้านหลังของห้อง บิดาชื่อเปียร์มารดาชื่อมัดเลน พวกเขามีบุตรธิดาทั้งหมดสิบคน คาทเธอรินเป็นคนที่สามรองจากคนสุดท้อง อีกฟากหนึ่งของถนนมีวัดเล็กๆแห่งหนึ่งที่คาทเธอรินได้รับศีลล้างบาป และมีการบันทึกเหตุการณ์หล่นลงในแผ่นโลหะนี้ด้วย ด้านนอกของทางเข้ามีรูปปั้นพระนางมารีตั้งอยู่ ตั้งแต่ยังเล็กคาทเธอรินมีความศรัทธาต่อแม่พระมาก เนื่องจากแม่ของเธอเสียชีวิตเมื่อเธอมีอายุเพียงเก้าปี คาทเธอรินจึงยึดแม่พระแห่งสวรรค์เป็นผู้บรรเทาใจเธอ หลังจากแม่ของคาทเธอรินสิ้นชีวิตได้หนึ่งวัน มีคนเห็นคาทเธอรินยืนบนเก้าอี้โอบกอดรูปปั้นแม่พระประจำครอบครัวเธอ และกระซิบต่อรูปปั้นแม่พระว่า
ตั้งแต่นี้ต่อไป ท่านคือแม่ของหนูเอง
และพระมารดาคงฟังคำพูดของคาทรินจริงๆ เพราะนับจากนั้นมาความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแม่พระก็เจริญขึ้นอย่างแนบแน่น คาทรินได้รับศีลมหาสนิทครั้งแรกเมื่อเธออายุได้สิบเอ็ดขวบและเป็นวันเดียวกันนี้เองที่คาทรินได้ปฏิญาณตนที่จะอุทิศชีวิตของเธอเพื่อรับใช้พระเจ้าตลอดชีวิต และเมื่อเธออายุได้สิบสองปีพี่สาวของเธอที่ชื่อมารีลุยส์ก็ต้องออกจากบ้านไปเพื่อสมัครเข้าคณะนักบวช ถึงแม้คาทรินจะมีอายุน้อยแต่เธอก็ต้องรับหน้าที่ดูแลรับผิดชอบประกอบอาหารและงานบ้านอื่นๆ แม้ว่าคาทรินจะทำงานบ้านต่างๆมากมายแต่เธอก็ยังหาเวลาไปร่วมมิสซาทุกวันได้ แม้ว่าเธอจะต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าต้องเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นระยะทางสองไมล์ก็ตาม เนื่องจากว่าไม่มีพระสงฆ์ประจำที่วัดที่อยู่ใกล้บ้านเธอ วัดของหมู่บ้านชื่อว่ามูจิเอแซงยังเป็นวัดที่คาทรินร่วมมิสซาทุกวัน และช่วยทำให้เธอมีชีวิตที่ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ และในช่วงเย็นหลังจากที่คาทรินทำงานบ้านเสร็จ เธอก็จะใช้เวลาภาวนาในวัดที่อยู่อีกฟากหนึ่งของถนน เป็นกิจวัตรที่คนได้เห็นเธอทำเช่นนี้ คืนหนึ่งคาทรินฝันว่าเธออยู่ในวัด มีพระสงฆ์องค์หนึ่งกำลังประกอบพิธีมิสซา เป็นพระสงฆ์ที่เธอไม่เคยรู้จักมาก่อน เธอฝันต่อไปว่าหลังออกจากวัดเธอได้ไปเยี่ยมคนป่วยก็ได้พบพระสงฆ์องค์เดิมที่ถวายมิสซาในวัด ท่านพูดว่า ลูกเอ๋ย พยาบาลคนเจ็บอย่างนี้เป็นการดี เวลานี้เธอจะต้องจากพ่อไปก่อนและวันหนึ่งเธอจะต้องกลับมาหาพ่ออีกเพราะว่าพระเจ้ามีแผนการพิเศษไว้สำหรับเธอแล้ว ต่อมาภายหลังคาทรินก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ชาติยอง และที่นั่นเป็นที่ที่คาทรินได้รับเรียกให้สมัครเข้าคณะธิดาเมตตาธรรมซึ่งเป็นคณะนักบวชเดียวกันกับพี่สาวของเธอที่ได้เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ขณะที่เธอนั่งรอพบอธิการินีในห้องรับแขก เธอเห็นบนกำแพงมีรูปพระสงฆ์ชราองค์หนึ่ง คาทรินจำท่านได้โดยไม่ลังเลใจว่าคือพระสงฆ์ที่เธอฝันเห็นเมื่อไม่กี่ปีก่อน คาทรินถามอย่างร้อนรนว่า
พระสงฆ์องค์นี้เป็นใคร
เธอได้รับคำตอบว่าพระสงฆ์องค์นี้คือนักบุญวินเซนต์เดอปอลผู้ตั้งคณะนี้เมื่อสองร้อยปีก่อน การค้นพบครั้งนี้ยิ่งทำให้คาทรินมีความปรารถนาที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกของคณะธิดาเมตตาธรรมมากยิ่งขึ้น เธอรอจนกระทั่งเธออายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปี เพื่อที่จะขออนุญาตบิดาของเธอเข้าคณะนี้ ครั้งแรกบิดาของเธอไม่ยอม แต่หลังจากนั้นสองปีท่านก็อนุญาตตามที่เธอขอร้อง และในเดือนมกราคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ คาทเธอรีนก็ได้เข้าคณะของท่านนักบุญวินเซนต์เดอปอลที่ชาติยองนั่นเอง สองสามเดือนหลังจากที่คาทเธอรีนสมัครเข้าคณะนักบวชเธอได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านคณะซึ่งนับแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยังตั้งอยู่ที่ถนนดือบักใจกลางของกรุงปารีส และที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่ศูนย์นี่เอง ที่คาทเธอรีนได้รับการอบรมชีวิตนักบวชตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ และเมื่อคาทเธอรีนได้มาถึงถนนดือบัก เธอมีความศรัทธาต่อนักบุญวินเซนต์เดอปอลมากขึ้น และจะด้วยความบังเอิญหรือไม่ก็ตาม สี่วันหลังจากที่คาทเธอรีนได้มาอยู่ที่ถนนดือบัก คาทเธอรีนมีโอกาสร่วมขบวนแห่ที่มีชื่อเสียงและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ร่วมกับสัตบุรุษคนอื่นๆไปตามถนนต่างๆในกรุงปารีส คือขบวนแห่ครั้งสุดท้ายเพื่อเคลื่อนย้ายพระธาตุของนักบุญวินเซนต์เดอปอล จากอาสนวิหารนอตเทรดามมุ่งไปสู่สถานที่พักผ่อนสุดท้ายของท่านคือวัดน้อยของคณะนักบวชวินเซนเชียนที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆนั่นเอง คาทเธอรีนสวดภาวนาต่อหน้าพระธาตุของท่านนักบุญวินเซนต์เดอปอลหลายครั้งเธอสวดภาวนาที่แท่นนักบุญในวัดน้อยที่ติดกับอารามของเธอนั่นเอง ในเดือนพฤษภาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ คาทเธอรีนได้เล่าเรื่องราวแห่งการเห็นภาพนิมิตถึงสามครั้ง แก่คุณพ่อวิญญาณรักของเธอคือคุณพ่ออาลาเดล เธอเล่าว่าขณะที่เธอกำลังภาวนาต่อหน้าพระธาตุเธอได้เห็นรูปดวงใจสองดวงปรากฏมาต่อหน้าเธอ แต่คุณพ่ออาลาเดลพยายามให้เธอลืมเรื่องนี้เสีย เพราะมันอาจเกิดจากจินตนาการของเธอเอง วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ก่อนวันฉลองนักบุญวินเซนต์เดอปอลและเป็นวันนั้นเองที่คาทเธอรีนได้ภาวนาวอนขออย่างสิ้นสุดใจโดยผ่านคำวิงวอนของท่านนักบุญวินเซนต์เดอปอลให้เธอได้มีโอกาสเห็นการประจักษ์มาของแม่พระที่เธอรักมากที่สุด ปกติคาทเธอรีนเข้านอนเวลาประมาณสามทุ่มคืนหนึ่งเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งคาทเธอรีนเล่าว่าเธอถูกปลุกให้ตื่นโดยเด็กคนหนึ่งอายุประมาณ สี่ถึงห้า ปี เธอเล่าว่าเธอจำหน้าตาไม่ได้ แต่เธอมั่นใจว่าเด็กคนนั้นต้องเป็นเทวดารักษาตัวของเธอ เด็กน้อยคนนั้นได้พาเธอไปยังวัดน้อยของอาราม คาทเธอรีนถูกพาไปยังเก้าอี้ของคุณพ่ออธิการ คาทเธอรีนเล่าว่า ขณะที่เธอเดินเข้ามาในวัด เธอเห็นแสงสว่างเจิดจ้า แม้ว่าขณะนั้นไฟทุกดวงในวัดและในอารามดับหมด และเวลาประมาณเที่ยงคืน คาทเธอรีนได้ยินเสียงดังมาจากด้านขวามือ ขณะที่เธอจ้องมองด้วยความประหลาดใจ เธอเห็นสตรีคนหนึ่งกำลังเดินมาหาเธอ แล้วนั่งลงบนเก้าอี้ของคุณพ่ออธิการ เหมือนกับที่เห็นภาพแกะสลักบนกำแพง และนี่เป็นเก้าอี้ตัวเดียวกันที่แม่พระได้ประทับนั่งลงเป็นเวลาสองชั่วโมง แม่พระได้ทรงเชื้อเชิญให้คาทเธอรีนคุกเข่าลงใกล้ๆพระนาง ภาพเหตุการณ์นี้ถูกสลักไว้เป็นอนุสรณ์ด้วยรูปปั้นตั้งไว้ตรงทางเข้าของอารามที่ถนนดือบักนั่นเอง แม่พระยังได้มอบสารแก่คาทเธอรีนและต่อมนุษย์คนอื่นทุกคนด้วยว่า
เชิญมายังเชิงพระแท่นนี้เถิด ณ ที่นี้ ทุกคนจะได้รับพระหัสถาน ที่จะโปรยปลายแก่ทุกคนที่วอนขอ
แม่พระตรัสกับคาทเธอรีนว่าพระบิดาเจ้ามีพันธกิจพิเศษสำหรับเธอแต่ไม่ได้บอกเธอว่าเป็นอะไร จนกระทั่งการประจักษ์มาในครั้งที่สองคือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เป็นวันที่คาทเธอรีนได้ทราบพันธกิจที่เธอได้รับ ซึ่งแม่พระประจักษ์มาในตอนเย็นเวลาห้าโมงครึ่ง คาทเธอรีนกำลังภาวนาอยู่ในวัดน้อยของอาราม แม่พระก็ประจักษ์มาหาอีก แม่พระถือรูปโลกใบน้อยอยู่ในมือทั้งสองข้างของพระนางแล้วภาพนิมิตก็เปลี่ยนไป คาทเธอรีนกลับเห็นภาพแม่พระยืนบนลูกโลกที่ใหญ่กว่าเท้าของแม่พระเหยียบอยู่บนหัวงูตัวหนึ่งมือทั้งสองข้างของแม่พระกางออกคาทเธอรีนเห็นแสงรังสีเจิดจ้าพวยพุ่งออกมาจากนิ้วของพระนาง คาทเธอรีนบอกคุณพ่อวิญญาณรักของเธอว่า แม่พระนั้นสวยงามสง่าเกินกว่าที่เธอจะบรรยายได้คาทเธอรีนเล่าว่าขณะที่แม่พระเปล่งรัศมีออกจากมือทั้งสองข้างของพระนางเธอได้ยินเสียงพูดว่า
จงรับเครื่องหมายแห่งพระหัสถาน ที่เราจะโปรยปลายแก่ทุกคนที่วอนขอ
จากนั้นคาทเธอรีนก็เห็นเปลวไฟรูปกลมรีล้อมรอบพระแม่เธออ่านข้อความที่เป็นตัวอักษรสีทองล้อมตามกรอบรอบรูปกลมรีเขียนเป็นบทภาวนาว่า
ข้าแต่พระนางมารีอาผู้ปฏิสนธินิรมนขอช่วยวิงวอนเพื่อเราผู้เข้ามาขอพึ่งด้วยเทิน
ก็เห็นภาพนิมิตนี้พลิกกลับหน้าทำให้เห็นอีกด้านหลังของเหรียญซึ่งมีอักษร เอ็ม ขนาดใหญ่ ข้างบนตัวอักษรมีรูปกางเขนสอดรับกับตัวอักษรข้างล่างมีดวงพระทัยสองดวงดวงพระทัยของพระเยซูเจ้าล้อมรอบด้วยหนามกับดวงพระทัยของแม่พระที่ถูกดาบแทงทะลุ จากนั้นคาทเธอรีนก็ได้ยินเสียงพูดว่า
ให้ทำเหรียญตามแบบนี้ ผู้ที่สวมใส่เหรียญ ที่ได้รับการเสกแล้วจะได้รับพระหัสถานมากมาย
คาทเธอรีนเล่าเรื่องให้คุณพ่อวิญญาณรักของเธอคือคุณพ่ออาลาเดลฟังเกี่ยวกับการประจักษ์มาของแม่พระและคำขอร้องของพระแม่ที่จะให้ทำเหรียญตามแบบที่เธอเห็นในภาพนิมิตครั้งแรก คุณพ่ออาราเดลไม่เชื่อเรื่องที่คาทเธอรีนบอก ท่านคิดว่าคงเป็นเรื่องเพ้อเจ้อตามจินตนาการของเธอเอง แต่ในไม่ช้าคาทเธอรีนก็กลับมาหาคุณพ่ออาราเดลอีกครั้งบอกคุณพ่อว่าแม่พระประจักษ์มาแสดงความผิดหวังและเสียใจที่ยังไม่ทำเหรียญตามที่พระนางปรารถนา คุณพ่ออาราเดลและอธิการินีของเธอไปแจ้งเรื่องต่ออัครสังฆราชแห่งกรุงปารีสคือพระคุณเจ้าเกรเลน พระคุณเจ้ารู้สึกว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะจริงจังกับเรื่องนี้ทั้งยังแปลกใจในเรื่องจำนวนและรูปแบบของเหรียญดังกล่าวเนื่องจากแบบค่อนข้างยุ่งยากและสลับซับซ้อนอย่างไรก็ดีพระคุณเจ้าเห็นว่าสัญลักษณ์ในแบบของเหรียญนั้นตรงกับคำสอนของพระศาสนจักรเกี่ยวกับบทบาทของแม่พระมาก ดังนั้นท่านจึงตัดสินใจดำเนินการให้มีการผลิตเหรียญนี้ขึ้นโดยไม่ได้ออกชื่อของคาทเธอรีนว่าเป็นผู้รับแบบเหรียญนี้มาจากแม่พระเอง พระคุณเจ้าประหลาดใจมากคนต้องการเหรียญนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไม่เพียงแต่เฉพาะชาวฝรั่งเศสเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้คนต่างๆทั่วโลก เริ่มแรกแล้วเหรียญนี้รู้จักกันในนามของเหรียญแม่พระผู้ปฏิสนธินิรมน แต่เนื่องจากเกิดอัศจรรย์จากการหายจากโรคและการกลับใจมากมายที่เกิดขึ้นจากเหรียญนี้ เหรียญนี้จึงเป็นที่รู้จักกันในนามของเหรียญอัศจรรย์ เมื่อท่านอัครสังฆราชแห่งกรุงปารีสเห็นว่ามีผู้ศรัทธาต่อเหรียญนี้มากมายท่านรู้สึกว่าควรจะประกาศชื่อเสียงของคาทเธอรีนให้คนทั่วไปได้รู้จักว่าเธอเป็นผู้รับแบบเหรียญนี้มาจากแม่พระ ดังนั้นท่านจึงให้ตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบสวนเหตุการณ์ แต่แม่พระได้สั่งคาทเธอรีนไม่ให้พูดเรื่องการประจักษ์ของพระนางให้ใครรู้เด็ดขาดนอกจากคุณพ่อวิญญาณรักของเธอเท่านั้น ดังนั้นคาทเธอรีนจึงไม่ได้ปรากฏตัวต่อหน้าคณะกรรมการสอบสวนแต่มีคุณพ่ออาลาเดลเป็นคนกลางในเรื่องนี้ หลังจากที่การสืบสวนพิจารณาเรื่องราวสำเร็จลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก คณะกรรมการได้ประกาศยอมรับความอัศจรรย์แบบเหนือธรรมชาติของเหรียญนี้ ในขณะเดียวกันคาทเธอรีนก็เสร็จสิ้นการฝึกอบรมชีวิตนักบวชของเธอปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เธอจึงได้รับหน้าที่ดูแลบ้านพักคนชราอีกแห่งหนึ่งของคณะที่อองยังที่ห่างจากถนนดือบักประมาณสามไมล์ และก็เป็นที่นี่เองที่คาทเธอรีนได้ทำหน้าที่ดูแลคนชราและคนป่วยตลอด สี่สิบ ปีที่เหลือของชีวิตเธอ คาทเธอรีนทำตามคำขอร้องของแม่พระอย่างเคร่งครัดโดยไม่ได้ปริปากเลยเกี่ยวกับเรื่องการประจักษ์มาของพระมารดานอกจากต่อคุณพ่อวิญญาณรักของเธอเธอไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ใครทราบเลย และเวลานี้ผู้คนเกือบทั้งโลกรู้เรื่องราวเกี่ยวกับซิสเตอร์แห่งคณะธิดาเมตตาธรรมท่านหนึ่งที่ถนนดือบัก ผู้ได้เห็นการประจักษ์มาของพระนางมารีในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ และเพื่อนๆของเธอบางคนก็ได้สงสัยว่าจะต้องเป็นคาทเธอรีนแน่นอนที่เป็นผู้เห็นการประจักษ์มาแต่คาทเธอรีนก็ไม่เคยเปิดเผยเรื่องราวใดๆทั้งสิ้น ในฤดูใบไม้ผลิของปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คาทเธอรีนรู้ตัวว่าชีวิตของเธอบนโลกนี้เหลือน้อยเต็มที เธอจึงตัดสินใจเผยความลับของเธอกับอธิการินีของเธอคือซิสเตอร์ดูเฟ และหลังจากนั้นไม่นาน ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ซิสเตอร์คาทเธอรีนก็ได้สิ้นใจขณะที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปี เมื่อได้ข่าวมรณกรรมของสมาชิกของคณะคนหนึ่ง เป็นผู้ที่ได้เคยเห็นการประจักษ์ของแม่พระในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ซิสเตอร์คาทเธอรีนจากที่เคยเป็นซิสเตอร์ธรรมดาธรรมดาไม่ค่อยมีคนรู้จักตลอดชีวิต แต่บัดนี้เป็นผู้ที่มีคนพูดถึงมากที่สุดในกรุงปารีส ภายในสามวันผู้คนนับพันต่างเดินทางมาเคารพศพของซิสเตอร์คาทเธอรีน ในวันที่ สาม มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีการตั้งศพของซิสเตอร์คาทเธอรีนที่วัดน้อย ซึ่งติดกับสถานที่สงเคราะห์คนป่วย คนจน คนชรา มาเป็นเวลา สี่สิบหก ปี หลังจากการมรณกรรมของซิสเตอร์คาทเธอรีน ผู้คนเริ่มตระหนักถึงชีวิตแห่งการภาวนาอย่างพิเศษ และการบำเพ็ญการตัดสละของซิสเตอร์ที่ปฏิบัติมา พวกเขาเริ่มภาวนาโดยอาศัยการวอนขอของเธอ และบ่อยครั้งก็ได้รับตอบการหายป่วยอย่างอัศจรรย์ โดยอาศัยการวอนขอของเธอเกิดขึ้นมากมาย กระบวนการแต่งตั้งเป็นบุญราศีและสารบบนักบุญของซิสเตอร์คาทเธอรีนถูกนำเสนอขึ้น และได้รับพิจารณาจากวาติกัน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม มีการสั่งให้เปิดอุโมงค์พิสูจน์พระธาตุ เพื่อจะได้แต่งตั้งท่านเป็นบุญราศี ศพของซิสเตอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ศพของซิสเตอร์ถูกนำมายังอารามที่ถนนดือบัก และได้รับการแห่อย่างสง่ารอบๆวัดน้อยที่อารามนั่นเอง หลังจากนั้น ศพของซิสเตอร์คาทเธอรีนก็ถูกบรรจุในโลงแก้วใส และตั้งไว้ในตำแหน่งเดียวกับที่แม่พระประจักษ์มาและมอบเหรียญแม่พระอัศจรรย์ให้เธอเมื่อ หนึ่งร้อยสาม ปีที่ผ่านมา และเราก็จะยังเห็นศพของซิสเตอร์ในโลงแก้ววางไว้ในที่เดิมจวบจนทุกวันนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ณ จัตุรัสมหาวิหารนักบุญเปโตรที่กรุงโรม สมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่ สิบสอง ได้ประกาศให้ซิสเตอร์คาทเธอรีนลาบูเรเป็นนักบุญ พระองค์ทรงเรียกเธอว่าเป็นนักบุญแห่งความเงียบ กรุงโรมเป็นสถานที่หนึ่งที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องการกลับใจในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่เกี่ยวเนื่องกับเหรียญแม่พระอัศจรรย์ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง หนุ่มชาวยิวคนหนึ่งชื่ออัลฟองส์ ราติสบอง เดินทางไปชมสถานที่กรุงโรม หนุ่มยิวคนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบนิกายคาทอลิกมากๆ ความเกลียดชังของเขาต่อพระศาสนจักรคาทอลิกเพิ่มมากขึ้น เมื่อเทราดอร์ที่เป็นน้องชายของเขาเองกลับใจมาเป็นคาทอลิกและได้บวชเป็นพระสงฆ์ในที่สุด คุณพ่อเทราดอร์ราติสบองได้เฝ้าสวดภาวนาต่อแม่พระเพื่อการกลับใจของพี่ชายของท่าน โดยพี่ชายของท่านไม่รู้ตัว ขณะที่อัลฟองส์อยู่ที่โรม เพื่อนคนหนึ่งของอัลฟองส์ได้ขอร้องให้อัลฟองส์ห้อยเหรียญอัศจรรย์อันหนึ่งที่คอ อัลฟองส์ทำตามอย่างเสียไม่ได้ สองสามวันต่อมา ขณะที่อัลฟองส์ห้อยเหรียญนั้นที่คอ อัลฟองส์มีโอกาสได้เยี่ยมชมวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ชื่อวัดนักบุญอันเดรเดลาฟรันเต ขณะที่อัลฟองส์เดินทางตามริมกำแพง ภายในวัดแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นสตรีสวยเลิศล้ำเหมือนในเหรียญที่เขาห้อยคออยู่ ก็ปรากฏมาให้เขาเห็น ท่ามกลางแสงสว่างเจิดจ้า อัลฟองส์ได้เชื่อและกลับใจทันที และเมื่อเขาได้รับศีลล้างบาป อัลฟองส์พบว่าเขามีความเข้าใจถึงความเชื่อคาทอลิกอย่างเต็มเปี่ยม อัลฟองส์บอกว่าความเข้าใจในความเชื่อคาทอลิกนี้ เกิดขึ้นกับเขาอย่างฉับพลัน ขณะที่แม่พระประจักษ์มาหาเขาที่โบสถ์แห่งนั้น กรณีของอัลฟองส์ถูกนำไปสืบสวนพิจารณาถึงที่กรุงโรม และกรรมการสอบสวนที่กรุงโรมได้สอบสวนเรื่องราวของอัลฟองส์สรุปว่าการกลับใจอย่างฉับพลันของอัลฟองส์ราติสบองนั้นเป็นเพราะการเสนอวิงวอนของพระแม่มารีนั่นเอง ต่อมาอัลฟองส์บวชเป็นพระสงฆ์ในคณะเดียวกับน้องชายและได้อุทิศชีวิตเพื่อสอนพี่น้องชาวยิวให้กลับใจเป็นเวลาสามปี หลังจากการกลับใจของอัลฟองส์ราติสบองผู้สอนนิกายแองกลิกันชาวอังกฤษคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก คือจอห์นเฮนรี่นิวแมน ได้ตัดสินใจห้อยเหรียญแม่พระนี้ที่คอของเขา หลังจากนั้นสองเดือน เขาก็กลับใจเข้ามาสังกัดในพระศาสนจักรคาทอลิก และเขาก็ได้เป็นนักเทววิทยาของพระศาสนจักรที่มีชื่อเสียงมากในศตวรรษที่ผ่านมา ท่านก็คือคาร์ดินัลนิวแมนนั่นเอง ยี่สิบแปด ปีภายหลังจากการประจักษ์มาของแม่พระที่ถนนดือบัก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด แม่พระได้ประจักษ์มาอีกครั้งที่เมืองลูร์ด เวลานั้นยังไม่เป็นที่เข้าใจกันเท่าไหร่ถึงความสัมพันธ์แห่งการประจักษ์สองครั้งนี้ ในระยะเวลาแห่งการประจักษ์ที่ถนนดือบักตรงกับคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกที่ว่า แม่พระเป็นผู้ที่ปฏิสนธินิรมนทินปราศจากบาปกำเนิดแต่ว่านี่ไม่ได้เป็นข้อความเชื่อ และชาวคาทอลิกไม่จำเป็นต้องยอมรับข้อคิดนี้ แต่แบบของเหรียญที่แม่พระประทานให้นักบุญคาทอรินนั้นบอกอย่างชัดเจนว่าแม่พระคือผู้ปราศจากบาปกำเนิดใดๆความจริงข้อนี้ได้ยืนยันอย่างเข้มแข็งในข้อความเชื่อแห่งการปฏิสนธินิรมนของแม่พระและการประจักษ์มาของแม่พระที่ถนนดือบัก ถูกมองว่ามีอิทธิพลอย่างมากต่อสมเด็จพระสันตะปาปาปิโอที่เก้าในการขอความเห็นจากพระศาสนจักรสากลทั่วโลกสำหรับข้อคำถามอันสำคัญนี้ พระสังฆราชทั่วโลกตอบรับอย่างท่วมท้นจึงได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ถึงข้อความเชื่อแห่งการปฏิสนธินิรมนทำให้อภิสิทธิพิเศษเฉพาะของแม่พระเป็นข้อความเชื่อของพระศาสนจักรคาทอลิกด้วยเช่นกัน สี่ปีต่อมาในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด แม่พระได้ประจักษ์แก่แบร์นาเดตที่ลูร์ด และแบร์นาเดตได้ถามแม่พระว่าท่านคือใคร แม่พระตอบเธอว่า
ฉันคือการปฏิสนธินิรมน
ดังนั้นเราจึงมองได้ว่าการประจักษ์มาของแม่พระที่ถนนดือบักเป็นการเตรียมทางสำหรับการประกาศข้อความเชื่อนี้ในภายหลัง และการประจักษ์มาที่ลูร์ดก็คือการยืนยันข้อความเชื่อนี้เอง ถึงแม้ว่าการประจักษ์ที่ลูร์ดจะมีชื่อเสียงมากกว่าที่ถนนดือบักก็ตาม แต่ความสนใจในการสวมใส่เหรียญนี้ก็เพิ่มมากขึ้นจำนวนของการผลิตเหรียญแม่พระนี้เพิ่มจากหนึ่งล้านเหรียญในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ถึง สิบ ล้านเหรียญในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก และเพิ่มถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง และในเวลาที่คาทอรินสิ้นใจในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก คาดคะเนกันว่ามีผู้คนสวมใส่เหรียญแม่พระอัศจรรย์นี้ถึงพันล้านเหรียญทีเดียวก่อนที่จะสิ้นสุดศตวรรษนั่นเองเหรียญแม่พระอัศจรรย์ได้กลายเป็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ที่มีคนสวมใส่มากที่สุดรองจากไม้กางเขน ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นักบุญสมัยใหม่องค์หนึ่งขึ้นคือนักบุญมัสซิมิเลียน กอลเบ ท่านได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวมหัศจรรย์จากเหรียญแม่พระนี้ จึงได้ตั้งกลุ่มกองทัพแม่พระเหรียญอัศจรรย์ขึ้น องค์กรนี้จึงได้ใช้เหรียญแม่พระอัศจรรย์นี้เป็นสัญลักษณ์ ปัจจุบันนี้มีสมาชิกขององค์กรมากกว่าสามล้านคนทั่วโลก ท่านยังได้ถวายมิสซาแรกของท่านสำหรับองค์กรนี้ที่โรมด้วย หลังจากนั้นเหรียญแม่พระก็แพร่หลายทั่วกรุงโรม ที่กรุงดับลินในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด แฟรงค์ดับได้ก่อตั้งคณะพลมารี และการประชุมครั้งแรกเกิดขึ้นรอบๆพระรูปแม่พระแห่งเหรียญอัศจรรย์ ดังนั้นเมื่อตั้งคณะพลมารีเป็นทางการแล้วจึงได้ตั้งรูปแม่พระแห่งเหรียญอัศจรรย์ตรงกลางโต๊ะประชุม ปัจจุบันนี้คณะกลุ่มพลมารีมีจำนวนสมาชิกที่ร้อนรนกว่าล้านห้าแสนคนกระจายทั่วโลก และในแต่ละสัปดาห์ก็มีการประชุมเปรซิเดียมมากกว่าแสนแห่งต่อหน้าพระรูปพระแม่มารีที่มีลักษณะเดียวกันกับในเหรียญแม่พระอัศจรรย์นั่นเอง ความเชื่อล้ำลึกต่อเหรียญอัศจรรย์นี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่พระมารดาได้อวยพรแก่กลุ่มพลมารีนี้ให้เป็นกลุ่มฆราวาสแพร่ธรรมที่เจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จแห่งศตวรรษเลยทีเดียว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในการฉลอง หนึ่งร้อย ปีแห่งการประจักษ์มาของแม่พระที่ถนนดือบัก ได้มีกลุ่มแม่พระเหรียญอัศจรรย์เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อจัดทำพิธีนพวารแด่แม่พระและกลุ่มนี้ก็ได้แผ่ขยายอย่างรวดเร็วทั่วโลก ภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ชาวไอริชเป็นแสนๆคนไม่ว่าหญิงหรือชายต่างรวมใจกับพระศาสนจักรสำหรับการภาวนาพิเศษในคืนวันจันทร์ เป็นที่น่าเสียใจที่การปฏิบัตินี้ลดน้อยลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในเวลาต่อมาเมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองเสด็จเยือนวัดน้อยที่ถนนดือบัก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ การภาวนาต่อแม่พระก็เริ่มแพร่หลายขึ้นอีก สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเสด็จจาริกไปยังสถานที่ที่แม่พระประทานแบบเหรียญแม่พระอัศจรรย์แก่คาทริน เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก่อนสำหรับเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี อาจจะดูเหมือนเป็นระยะเวลายาวนาน แต่สารของแม่พระยังคงอยู่ตลอดกาลให้เราระลึกถึงคำของแม่พระที่มีต่อนักบุญคาทรินว่า
ผู้ที่ห้อยเหรียญ ที่ได้รับการเสกแล้ว และผู้ที่ภาวนาบ่อยๆต่อแม่พระว่า ข้าแต่พระนางมารีอาผู้ปฏิสนธินิรมน ขอช่วยวิงวอนเพื่อเรา ผู้เข้ามาขอพึ่งด้วยเถิด
เขาเหล่านั้นจะได้รับพระหัตถทานมากมาย พระนางมารีทรงปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะประทานพระหัตถทานแก่เรา ดังนั้นให้เราฉวยโอกาสจากคำสัญญาอันประเสริฐนี้โดยการห้อยเหรียญแม่พระอัศจรรย์ที่คออย่างซื่อสัตย์ด้วยความเชื่อเพื่อเราจะได้รับพระพรและความชื่นชมยินดีของพระนาง